สวัสดีครับ จากร้าน T-shop Auto Car วันนี้ส่งงานติดตั้งชุดฝาท้ายไฟฟ้าเปิดปิดออโต้ Toyota Fortuner Leader G 2025 ที่ศูนย์บริการนะครับ ตอนนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันการใช้งานกันเลยนะครับ รีโมทเดิมสามารถสั่งเปิดฝาท้ายได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถสั่งปิดฝาท้ายได้ด้วยนะครับ สะดวกสบายต่อการใช้งานมากๆนะครับ มาพร้อมระบบ Kick Sensor เราสามารถใช้เท้าเตะเปิดฝาท้ายได้เลยนะครับ ใช้เท้าเตะปิดนะครับ สวิตช์ด้านท้ายสั่งเปิดฝาท้ายได้เลยนะครับ สั่งปิดฝาท้ายจากสวิตช์ด้านท้ายพร้อมระบบ safety ป้องกันการหนีบนะครับ ด้านหน้าจะมีสวิตช์เปิดปิดฝาท้ายอีกหนึ่งจุดอยู่ตรงคอนโซลหน้าตรงนี้นะครับ เราสามารถสั่งเปิดฝาท้ายจากตรงนี้ได้เลยนะครับ สั่งปิดฝาท้ายจากสวิตช์ด้านหน้านะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจงานติดตั้งทักมาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ เรามีบริการติดตั้งทั้งในและนอกสถานที่ สินค้าทุกชุดรับประกัน 1 ปีเต็ม วันนี้ขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ